มาแล้วนะครับ เฉลย ก็มีทั้งคนตอบถูกตอบผิด ที่ตอบถูก ก็มีเยอะอยู่ ที่ตอบไม่หมด ก็มีบ้าง แต่ที่แน่ๆเลยคือ หลายๆคนยังเข้าใจผิดเรื่องประโยครวมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ บอกไว้นิดนึงว่า ประโยครวม ไม่ใช่ ประโยคความรวม มันคนละเรื่อง มันมีคล้ายกัน แต่มันไม่เหมือน จะเท่ากับอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ก่อนเราจะมาเฉลยว่าอันไหนมันไม่ใช่ประโยครวม เราไปดูหน้าตาก่อน ตัวที่จะคล้ายประโยครวมกับความรวมเนี่ย มันก็จะรวมๆแถวๆนี้แหละ อันหนึ่งเนี่ย คือ ประโยคสามัญ ดูคำว่าประโยคสามัญก่อนนะครับ ประโยคสามัญคือประโยคที่มีกริยาวลีเดียว ไอ้กรณีเนี้ยเอาง่ายๆก็คือมันเหมือนมีกริยาตัวเดียว ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ ประโยครวมจะมีกริยาตัวเดียวเป็นไปไม่ได้ อ้าว ก็ข้ามไป แต่อีกอันเนี่ย อ๋อ ไอ้ส่วนที่ว่า มีกริยาวลีเดียวเนี่ย ฟังดีๆนะครับ กฎมันมีอย่างนี้ กฎเขาบอกว่า ไม่มีคำเชื่อมกริยา ไม่มีคำเชื่อมกริยา พอไม่มีคำเชื่อมกริยาเกิดอะไรขึ้น ดูนะครับ ดูดีๆ อุบลสนธยามารสีและวิทูล อันนี้เขาเรียกเชื่อมประธาน เชื่อมประธานเป็นอะไร เชื่อมประธานเป็นประโยคสามัญครับ เชื่อมประธานคือประโยคสามัญครับ ส้มตำกินส้มตำซุปหน่อไม้และหมูน้ำตก อันนี้เชื่อมอะไรครับ เชื่อมกรรมครับ เชื่อมกรรม ก็เป็น ประโยคสามัญครับ สรุป ถ้าเชื่อมประธานกับประธาน แต่มีกริยาวลีเดียว เป็นประโยคสามัญ ประธานจะกี่ตัวก็ตาม ถ้ามีกรรมหลายตัว ก็ยังถือเป็นประโยคสามัญอยู่ เพราะว่า มีกริยาวลีเดียว โอเคนะครับ กรณีที่สอง หลายกริยาวลี ไอเนี้ยมันจะเริ่มหน้าตาคล้ายประโยคความรวม แต่เขาบอกแล้วว่าไม่มีคำเชื่อม ไม่มีคำเชื่อมกริยาวลี เช่น นี่เลย โบกมือลาขับรถข้ามสะพาน สรุปถ้ามีกริยา หลายตัว แต่ไม่มีคำเชื่อมกริยานั้น ไม่มีคำเชื่อมกริยานั้น ก็ยังเป็นประโยคสามัญครับ โอเค สรุป จะนับเป็นประโยครวมกรณีเดียวเท่านั้นคือมีคำเชื่อม ระหว่างกริยาวลี นะครับ หรือ เป็นการเชื่อมระหว่างประโยคชนิดอื่นกับประโยคชนิดอื่นเข้าด้วยกัน ไปดูเลยประโยครวมนะครับ และประโยครวมก็ มีคำเชื่อมราวๆประมาณนี้และและก็แต่ทว่าแต่ทว่าหรือ นะครับ อาจจะเกิดจากกรณีที่1คือประโยคสามัญมารวมกับประโยคสามัญ อันนี้คือประโยครวมกับประโยค 2อ้าวไม่ได้เอามา กรณีที่2ก็คืออาจจะเอาสามัญมารวมกับซ้อนซ้อนมารวมกับซ้อน หรือ มีคำเชื่อมระหว่างกริยาวลีและกริยาวลี โอเค กลับไปดูที่คำถาม คำถามบอกว่าโครงสร้างประโยคแบบใดไม่ใช่ประโยครวม ไม่ใช่ประโยครวม ดูเลย อันที่1ประธานเชื่อมประธานมีกริยาวลีเดียว ไม่ใช่ ประธาน1ตัว มีกริยา2ตัวแต่ไม่มีคำเชื่อมกริยาวลี กริยาเรียงกัน ก็ไม่ใช่ ประธาน1ตัวมีกริยา1ตัว2ตัวมีคำเชื่อมระหว่างกริยา อันนี้ เป็นประโยครวม ประธาน1ตัวกริยา1ตัวมีกรรม2ตัวเชื่อมกรรม ไม่ใช่ประโยครวม ประธาน2ตัวมีคำเชื่อมประธานกริยา2ตัวเรียงกันอันนี้เป็นกริยาวลีต่อเนื่อง แต่เชื่อมประธานกับประธานไม่ใช่ สุดท้ายประธาน2ตัวมีคำเชื่อมกรรม2ตัวมีคำเชื่อมเชื่อมประธานเชื่อมกรรมแต่มีกริยาวลีเดียว ก็ไม่ใช่ประโยครวม สรุป มีข้อ3เท่านั้นที่เป็นประโยครวมนะครับในกรณีนี้นะในกรณีที่เห็นนะครับไม่ใช่ประโยครวมทุกชนิดนะครับ ที่เหลือไม่ใช่ประโยครวมก็สรุปตอบว่า ประโยคแบบที่1แบบที่2แบบที่4แบบที่5แบบที่6ไม่ใช่ประโยครวมมีประโยคที่3เท่านั้นที่เป็นประโยครวม โอเค ดังนั้นเนี่ยเวลาจะสอนเรื่องนี้ อย่าเอาไป สับสนกับประโยคความรวมเด็ดขาดเลยนะครับไม่เช่นนั้น ผิดแน่ๆโอเค